สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส รีแอคชั่นนะครับและหนังที่ผมจะรีแอคชั่นในคราวนี้นะครับก็คือเรื่อง Doi Boy นะฮะฉายทาง Netflix นะครับผมเรื่องย่อคร่าวเนี่ยก็เกี่ยวพระเอกนะครับที่เป็นชาวไทยใหญ่เนี่ยเข้ามาทำงานในเมืองไทยนะครับผมแล้วก็จับพลัดจับผลูเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการฆาตกรรมการอุ้มหายนะครับผมโอ้โหมีพูดถึงเรื่องอุ้มหายด้วยนะคือแค่นี้ก็น่าดูแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะไปครับ ได้ไปฉายที่ปูซานด้วยนะโหยเฟี้ยว
ถ้าพี่มีงานให้สอนทำงานหนึ่ง มีเงินให้ สอนสนใจไหม
ถ้ามีงานที่สอนทำ
สนใจครับพี่
สอนสนใจไหมนี่ แอบลักลอบเข้าไป
จริงๆผมก็ทำหลายงานเลยพี่จิ ทั้งก่อสร้าง
คุณอัดชื่อสอนเหรอ
ทั้งเด็กเสิร์ฟ
คุณเป้ชื่อจิ
แล้วเป็นไงมาไงสอนถึงมาทำงานที่นี่ได้อะ
สองคิดว่าถ้าได้พาสปอร์ตมาแล้วจะหาเงินได้เยอะขึ้นอ่ะ
สอนน่าจะอยาก
แล้วไหนพาสปอร์ตอะ
ได้พาสปอร์ตไทยนะ
ไหนเงินอะ
นี่
Welcome to the Doi Boy Club ค่ะ
อ๋อเป็นแบบว่าคาบาเล่เปล่าโชว์เบื้องผ้าหรือเปล่า
ผมก็ต้องพยายามทำตัวให้เหมือนคนไทยที่สุดอะพี่ บางทีตำรวจเขาก็ชอบขอดูบัตร
ตำรวจ
ผมนี่แม่ง กลัวตำรวจชิบหายเลยพี่
อ๋อน่าจะโดนจับแล้วนะครับผม
คืนนี้ไปต่อกับพี่กัน ไปหาอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นทำกันดีกว่า
อ๋อคุณเป้เล่นเป็นตำรวจที่เป็นเกย์หรือเปล่า
จริงๆวันนี้กูอาจจะฆ่ามึงก็ได้นะ
ตะกี้สอนถือปืนเหรอ เดี๋ยวคุณเอมเล่นเป็นเหมือนแบบอาจจะเป็นแบบผู้นำ ม็อบอะไรเงี้ย นี่ โอ้ยขนลุกเลยกู ไม่มีใครควรถูกบังคับสูญหาย ขนลุกเลยว่ะ มีการต่อสู้กันในป่าด้วยนะ ขนลุก ขนลุกหลายรอบมาก ดอยบอยครับ ฉายวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับผม ดูตัวอย่างแบบวิเคราะห์แบบคร่าวๆดีกว่านะว่าจะประมาณไหนนะครับผมทำทุกอย่างเลยนะครับงานเงิน จนมาอยู่ในดอยบอยเนี่ย ซึ่งผมก็เดาว่าเป็นแบบว่าเต้นเปลื้องผ้าเต้นคาบาเล่อะไรหรือเปล่านะแต่คราวนี้ก็ยัง <laughs> คือถ้าดูจากตามตัวอย่างแล้วมันเรียงไทม์ไลน์ตามตัวอย่างนะซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะในหนังมันอาจจะเรียงไทม์ไลน์ไม่ตรงกับตัวอย่างแหละ นี่ก็คือแบบสอนโดนจับนะครับผมเป้เนี่ยก็น่าจะ บอกเขาพูดว่าแบบเฮ้ยมีงานที่สอนทำสนใจไหมแล้วก็มีพูดแบบไปต่อกับพี่ไหมแบบใช้เสียงแบบ กระเสากระเสานิดนึงเลยนะ <laughs> ก็เลยแบบว่า คุณเป้อาจจะเป็นตำรวจเป็นเกย์แล้วก็เป็น จะจับเอาสอนเนี่ยมาใช้เป็นเหมือนเป็นสายลับหรือเปล่า แต่คือมันมีตอนที่จับคุณเอมาด้วยเนี่ยก็เลยแบบเอ๊ะอาจจะเป็นตำรวจที่แบบไล่จับพวก ขบวนการนักศึกษาหรือเปล่าโอ้โหคุณอัดหรือเปล่าทำไม เฮ้ยแต่คุณอัดนี่ท่าถือปืนนี่มันแบบเหมือนตำรวจ จริงๆจังๆเลยนะป้ายแล้วก็โดนนะครับโดนอุ้มแน่นอนแหละเมื่อกี้เนี่ยแป้งเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเล่นเป็นใครนะเป็นแฟนคุณเป้หรือเปล่าโหแต่แบบนี่มีดสู้กับปืนได้วะเนี่ย ต้องรอลุ้นเลยนะตัวอย่างเนี่ยมันยังไม่ได้เฉลยอะไรมากนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะแต่ไอ้มิตรงช็อตนึงเนี่ยที่สอนเนี่ยเขามองไปที่ภูเขาที่มีเหมือนแบบอันนี้ไฟไหม้ป่าแหละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือที่ไหนนะเขาหมายถึงสื่อถึงที่ไหนหรือเปล่ามองไปแบบนึกถึงบ้านของตัวเองหรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามนะครับมันก็ดูมีประเด็นอะไร ที่หนังไทยเนี่ยไม่เคยพูดถึงมาก่อนนะเรื่องการอุ้มหายเรื่องม็อบเรื่องทหารในป่าอะไรแบบนี้เรื่องแบบว่าชาวไทยใหญ่เข้ามาทำงานในเมืองไทยอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยประเด็นเหล่านี้เนี่ย หนังไทยเนี่ยยังไม่เคยมีใครสร้างเลยนะถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้เอาไปฉายที่ปูซานด้วยและเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแล้วคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีแอคชั่นกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ดูหนังนอกกระแสรีแอคชั่นก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ หนังไทยช่วงนี้เนี่ยดุเดือดจริงๆนะฮะ